ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอชี้แจงอย่างนี้ก่อนนะครับว่าหญ้าที่ผมเอามาปลูกเนี่ยนะครับ มันเป็นหญ้าธรรมชาตินะครับ มันขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ มันขึ้นในแปลงนา ข้าวอินทรีย์นะครับ อของสถานที่แห่งหนึ่งในจังหวัดสุโขทัยนะครับ แล้วผมก็ อยากที่จะ นำมาทดลองปลูก ดูนะครับว่าจะ เหมาะสมสำหรับการเป็นหญ้าเลี้ยงวัวไหม นะครับ ครับหลังจากที่เรา หว่านปุ๋ยไปแล้วนะครับ แล้วก็เติมน้ำให้เต็ม แล้วก็ ทำการไถคราด ให้ดินเละเลยนะครับ อันนี้เป็นท่อนพันธุ์ที่ผมตัดเอาไว้นะครับ ยาวประมาณยี่สิบเซน แล้วก็ ทำการแช่น้ำเอาไว้ ประมาณสิบวันนะครับ แล้วก็จะแตกราก เตรียมปักดำครับเพื่อนๆครับ จริงๆแล้วเนี่ยผม ไม่ทราบชื่อของ หญ้าชนิดนี้เลยนะครับ ผมได้สอบถามคนในพื้นที่นี่ไม่มีใครรู้จักสักคนนะครับว่ามันคือหญ้าอะไรนะครับ แต่ผม รู้สึกว่าเขาจะคล้ายกับหญ้าหลงหญ้าหลงซุปเปอร์ที่เรา นิยมปลูกกันตอนนี้นะครับ แต่ผมก็ไม่ไม่ยืนยันนะว่ามันคือหญ้าหลงนะครับ ครับ นี่ก็ครบ สองเดือนแล้วนะครับหญ้าก็ค่อนข้างโตเร็ว เหมือนกันนะครับ ลักษณะเด่นของหญ้าสายพันธุ์นี้นะครับ ค่อนข้างที่จะทนน้ำนะครับทนน้ำท่วมได้ดีเลย นะครับอายุเก็บเกี่ยวก็ประมาณหกสิบวันนะครับ ลำต้นก็ แข็งพอประมาณนะครับผมลองตัดเอาไปให้วัวกินแล้ว รู้สึกว่าวัวเขาจะกินดีมากครับ หลังจากที่ผมลงคลิปนี้ไปนะครับมีคนคอมเมนต์บอกว่ามันคือหญ้าหวายนะครับแล้วผมก็ไปหาข้อมูลมา ก็ปรากฏว่า น่าจะใช่หญ้าหวายแล้วครับ หญ้าชนิดนี้ น่าจะเป็นหญ้าหวายนะครับแต่หญ้าหวายก็มีหลายชนิดเนาะหญ้าหวายนาหวายข้อหวายแดง นะครับ สรุปแล้วก็คือหญ้าหวายนั่นแหละครับ